ข้าจะยัดเยียดความเป็นผัวให้เอ็ง จำวลีนี้ได้ไหมครับ เป็นวลีเด็ดของพิภพ ภู่ภิญโญหรือยูล บรินเนอร์เมืองไทย ชื่อเดิมนะครับ เขาชื่อพิภพยนตรกิจ เป็นชื่อที่เขาใช้ตอนที่เป็นนักมวย ก่อนเข้าวงการหนัง คนที่ชักนำเข้าวงการหนังคือทไงสุวรรณทัศน์ตอนนั้นทไงสุวรรณทัศน์กำลังจะทำหนังเรื่องเกาะตะรุเตา หาพระเอก สิบสาม คน คนที่มาสมัครหนึ่งในนั้นคือพิภพยนตรกิจ ก็เป็นหนังเรื่องแรกผ่านไปได้ดีๆครับ แล้วก็พบว่าเออมันสนุกกว่าชกมวยนะ ชกมวยมันเจ็บ พิภพก็เลยตัดสินใจเลิกการชกมวยแล้วมาเป็นพระเอกหนัง มาเป็นพระเอกหนังได้ประมาณ สองสาม เรื่องก็ไม่รอด เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหน้าตาไม่ให้ ก็ต้องมารับบทที่ตรงข้ามกับพระเอก คือบทดาวร้าย พิภพโกนหัวเลย แน่นอนครับ การโกนหัวทำให้เขาเด่นกว่าคนอื่น หลังจากโกนหัวรับบทเป็นผู้ร้าย พิภพ ภู่ภิญโญก็ผูกขาดดาวร้ายมาตลอดชีวิต บทดาวร้ายที่เขาได้รับจะมีหลายเฉดมาก เช่น เป็นผู้ร้ายเหี้ยมโหด เป็นผู้ร้ายหื่นกาม เป็นผู้ร้ายตลก เป็นผู้ร้ายโง่ๆนะครับ โม้เก่งพูดเยอะคุยเยอะแต่บู๊ไม่เก่ง สุดท้ายก็เสร็จพระเอกทุกทีนะ <laughs> เขาจะเป็นผู้ร้ายระดับตัวสามตัวสี่ คือมีเจ้าพ่อ มีมือขวามือซ้ายเจ้าพ่อนะครับ เขาก็จะเป็นประมาณมือขวามือซ้ายเจ้าพ่อ หรือลูกน้องคนสนิท หรือเป็นมือปืนพิเศษที่มาจากต่างถิ่นอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาปราบพระเอก มาข่มขืนนางเอก ตายบ้างไม่ตายบ้าง คนดูไทยในยุคนั้นน่ะไม่ชอบให้พิภพ ภู่ภิญโญตาย เพราะเขาเป็นคนน่ารัก เขาไม่ใช่เป็นคนเหี้ยมโหด มีพิษมีภัยกับใคร แค่ขี้โม้โง่เง่าเท่านั้นเองนะครับนะฮะไม่เหมือนดามสกรหรือฤทธิ์ลือชา ดามดัสกรจะเป็นคนเหี้ยมโหดเลือดเย็นนะครับ โหดมากชั่วมากนะครับ ฤทธิ์ลือชาก็เหี้ยมอย่างเดียว ทั้งหมดเนี่ยทำให้คนไทยรักเขาในฐานะดาวร้ายที่โง่โง่ขี้โม้ แต่ว่าน่ารักนะครับ ไม่เป็นพิษเป็นภัยมากมายนัก เขาเล่นหนังเยอะมาก โด่งดังมากในช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองห้าสองสาม เป็นต้นมาถึงประมาณ สองห้าสามศูนย์ พระเอกในยุคนั้นที่เขาประกบเยอะมากคือสมบัติเมธานี กรุงศรีวิไลและสรพงษ์ชาตรีนะครับ หลังจากปี สองห้าสามศูนย์ เป็นต้นมาวงการหนังไทยแนวนั้นก็ค่อยซบเซาลง ไม่ค่อยมีบทบาทแบบนั้นให้เขาเล่นนะครับ เขาก็ผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าขายอาหารอีสานที่บางแสนชลบุรี จนกระทั่งเกษียณและปิดร้านและก็ตาย นี่คือเกร็ดประวัติศาสตร์ดาวร้ายหนังไทยที่เรารักและผูกพันเขา เห็นเขาบ่อยในหนังไทยโดยเฉพาะแนวบู๊แอคชั่น อย่าลืมเขานะครับ พิภพ ภู่ภิญโญ